สิ่งที่เป็นความท้าทายมากสำหรับการเข้ามาต่องานในโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรมตัวนี้ก็คือเรื่องของ การดำเนินการใช้อย่างต่อเนื่อง เดิมทีเราก็ไม่ได้มาจากโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรม ปัญหาก็มีปัญหาในเรื่องของที่ตัวในส่วนของตัวเองนะครับ ซึ่งเดิมไม่ได้มาจากโรงเรียนที่ใช้นวัตกรรม ซึ่งตลอดระยะเวลาเราก็ได้มีโอกาส ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูนะครับ โดยการเข้าไปสังเกตชั้นเรียนมีการสะท้อนผลรายสัปดาห์ สามารถที่จะทำงานได้อย่างปกติร่วมกับคณะครู
ผู้บริหารต้องเข้าใจในเรื่องที่นวัตกรรมที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยท่านจำเป็นต้องเข้าใจ เพราะถ้าไม่เข้าใจก็จะทำให้การทำงานของเราติดขัด เมื่อผอ.ใหม่ท่านก้าวเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจคือการเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสิ่งที่ยังไม่รู้เพื่อให้รู้ ถ้ารู้ก็เพื่อการพัฒนานี่คือสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ในโรงเรียนเรา แล้วสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างไม่ติดขัด อันนี้พอถ้าติดขัดปุ๊บก็สามารถจะปรึกษากันได้ เพราะนั่นคือสิ่งดีของนวัตกรรมตัวนี้คือมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ตลอดเวลา ตรงนี้คือเป็นจุดประเด็นที่ทำให้ผอ.สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมหรือนวัตกรรมตัวนี้ไปได้อย่างต่อเนื่องต่อไม้จากคนเดิมค่ะ
นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study มีขั้นตอนการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ร่วมมือการวางแผนการสอน
ก็จะเป็น จะเป็นช่องอันเนี้ยค่ะ จะมีอันนี้ให้ โดยห้ามตัวเลขซ้ำกันค่ะ ก็คือถ้าได้เลขสองคู่นี้แล้วก็จะไม่บันทึกซ้ำ
อ่าได้ทั้งหมดกี่คู่
แปด
อ่าได้อะไรบ้าง
น่าจะเป็น
มันต้องมันต้องเกินตัวเองใช่ไหมเนี่ยมันนั้นมีสามสามใช่ไหมมีสามสามไม่มีอันนี้ใสๆแต่อีกที่ปิดไว้เพื่อให้เด็กสามารถแยกได้ว่า พอมองเห็นหนึ่งแล้วมันหายไปกับลบเท่าไหร่ นะเด็กจะใช้ก็จะเกิดความเข้าใจว่าเอ๊ะโผล่มาหนึ่งมันต้องหายไปสี่ เขาก็จะเปิดดูได้หลังจากที่เขาทำแล้ว
ขั้นที่ สอง ร่วมมือกันสังเกตการสอน และใช้วิธีการสอนแบบเปิด Open Approach สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง นำเสนอปัญหาปลายเปิด
แบ่งกระดุมแม่เหล็ก แปดอัน ใส่ไว้ในมือ แต่ละข้าง แล้วให้เพื่อน ลองเดาว่า อีกข้าง จะเป็นเท่าไหร่
ขั้นที่สอง นักเรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านการแก้ปัญหา
มันจะซ้ำไหมซ้ำไหมที่ละซ้ำไหม
ซ้ำหรือยัง
ถ้าสามเอาได้ไหมลูก ไม่ได้เพราะว่ามันจะซ้ำเอาเอาใหม่โยนใหม่โยนใหม่
โยนใหม่โยนใหม่อีกรอบ
ได้หนึ่งรอเท่าไหร่รอเท่าไหร่ ข้างสีฟ้าก็แปด
อ่าจำไว้อ่า
เอามาหันมาหันมา
อ่าดูนะ
เขาหยิบแค่สองเพราะฉะนั้นเหลืออะไรถึงจะเป็นแปดได้
ในมือเท่าไหร่
สองแล้วคืออะไรสองคู่อะไรถึงจะได้แปดเอา หยิบสิ คู่อะไรคู่เท่าไหร่คู่เท่าไหร่ดี
เหลือเท่าไหร่นะ
สองแล้วเหลือเท่าไหร่ดี
ฮะ
ใครได้ใครได้ไปเรียก
อ่าปอยต่อเลยปอย
อ่าปอยปอยลองออกไปดูซิใช่หกไหมให้เพื่อนดูหน่อยหกจริงหรือเปล่า
ตกจริงไหม
อุ๋มอิ๋มเฉลยด้วย
ขั้นที่สาม อภิปรายและเปรียบเทียบแนวคิดร่วมกันทั้งชั้นเรียน
ใครช่วยเพื่อนได้เอาอะไรขึ้นก่อนสีฟ้าต้องเป็นอะไร
สีฟ้า
อ่าสีฟ้าเป็นศูนย์หยิบศูนย์ขึ้นไปติดก่อน
อ่ะ เอาไปเรียงเลย
หยิบบัตรเลยหยิบบัตรศูนย์ขึ้นไปวางไว้ก่อนไปนับดังๆอุ๋มอิ๋มหนึ่ง โอ้ยตบมือให้หน่อยทั้งปอยทั้งอุ๋มอิ๋มเขียนเลย
อ่า
อันนี้น่าจะได้อยู่นะน่าจะมีบัตร ได้เนาะ สองหก อันต่อไปน่าจะเป็น อ่าอุ๋มอิ๋มสังหารเลย ให้อุ๋มอิ๋มช่วยเขียนหน่อย
อ่าช่วยเขียนหน่อย
เออจะได้มีลายมือเขา แน่
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นหกกับสองนะ
ขั้นที่สี่ สรุปเชื่อมโยงแนวคิดที่เกิดขึ้นของนักเรียน
ครบหรือยัง
สีฟ้าเหมือนกัน
สีฟ้าเป็นยังไง
ขึ้นบันไดเพิ่มทีละเท่าไหร่ หนึ่ง
หนึ่งอ่ะ
ฝั่งนี้ลดหรือเพิ่ม ลดทีละเท่าไหร่เหมือนกัน
ทีละ
เอาไหนลองไล่ลดดูสิแปดเลยเอาหนึ่ง โอ้อันนี้ขึ้นหรือลง คุณครูขาเขียนด้วย ฝั่งสีชมพู ลงบัน
ขั้นที่สาม ร่วมมือกันสะท้อนผลการสอน
เชิญคุณครูผู้สังเกตครับคุณครูสุธาครับเชิญ
ค่ะขออนุญาตสะท้อนผลจากการสำรวจในชั้นเรียนนะคะค่ะในในคาบเรียนวันนี้เป็นคาบที่สามแล้วนะคะก็จากจุดประสงค์ก็คือ ครูก็ต้องการให้นักเรียนรู้จำนวนของ แยกจำนวน รู้จำนวนของเจ็ดแล้วก็แปดนะคะแล้วก็ ให้นักเรียนต้องการเห็นรูปแบบการเรียงลำดับของจำนวนเจ็ดแล้วก็แปดนะคะแล้วก็บอกจำนวนที่เหลืออยู่จากการที่เขารู้จำนวนหนึ่งแล้วจำนวนที่เหลืออยู่น่าจะเป็นอะไรมันต้องการอะไรมันรออะไรอยู่นะคะซึ่งในคาบเรียนจะคาบเรียนนี้จะมีสองช่วงนะคะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกก็จะเป็นการโยนลูกเต๋าอันนี้เห็นเด็กๆมีความสนุกสนานตื่นเต้นในการในการเล่นกิจกรรมนะคะเขาก็พยายามพยายามที่จะหาคำหาตัวเลขที่จะมาคู่กันแล้วคำตอบได้เจ็ดซึ่งเด็กเขาก็หาออกมาแล้วเขาก็สามารถเรียงลำดับ เขาจะในภาษาของเขาก็จะบอกว่าเหมือนเหมือนการเดินขึ้นบันไดแล้วแล้วก็การลงลงบันไดนะคะถ้าเป็นการ ขึ้นบันไดมันจะเป็นมันจะดูเป็นการเพิ่มทีละหนึ่งนะคะแล้วก็ถ้าลงบันไดมันจะเป็นการลดลงทีละหนึ่งนะคะซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ ช่วงที่เขาทำกิจกรรมเด็กเขาจะเด็กเขาสามารถตอบได้อย่างกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยเด็กเขาก็รู้ว่าอย่างใบแรกที่เขาเอออย่างการโยนลูกเต๋าครั้งแรกนะคะก็จะเป็นสี่ สี่กับสามแล้วพอพอคำตอบถัดไปเนี่ยเขาไม่ต้องโยนเลยเขารู้เลยว่าน่าจะเป็นสามกับสี่ตรงนี้เขามองเห็นการสลับที่ของจำนวนนะคะพอมากิจกรรมที่สองก็จะเป็นกิจกรรมกำแบอันนี้ก็เด็กๆก็ตื่นเต้นสนุกกับการเล่นกับการทายว่าถ้าสมมุติว่าเราเราแบอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ครูให้หาจำนวนของแปดถ้าถ้าเราแบออกมาตัวนี้คือ สามอย่างเงี้ยแล้วอันที่เหลืออยู่น่าจะเป็นอะไรนะคะก็เด็กๆก็สนุกสนานในการทายก็ถือว่าคาบเรียนวันนี้นะคะบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ
ถ้าในความคิดผมว่าถ้าเปิดใจนี่ไม่ยากเลย ต้องทำความเข้าใจคงจะต้องเปลี่ยน mindset มุมมองของคุณครูไม่เห็นถึงความสำคัญในการที่จะใช้นวัตกรรมตรงนี้เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของนักเรียนมากยิ่งขึ้น